สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ และการใช้สิทธิ์นะคะ ผ่านแอปเป๋าตังค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ผู้ที่ยังไม่มีแอปเป๋าตังนะคะ ก็ให้โหลดแอปเป๋าตังลงเข้ามาในเครื่องนะคะ แล้วก็ให้ผูกบัญชี G-wallet นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้กดแถบโครงการคนละครึ่งนะคะ เพื่อลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 64 นะคะ เวลา 6.00 น. ถึง 22.00 น. นะคะ เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรารอรับการแจ้งเตือนยืนยันหลังลงทะเบียนในแอปเป๋าตังภายใน 3 วันนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรายืนยันตัวตนก่อนการใช้สิทธิ์ โดยการนำบัตรประชาชนนะคะ ไปที่ตู้ ATM แล้วก็ไปกดยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะหากว่าใครที่เคยยืนยันตัวตนและลงทะเบียนไว้กับทางธนาคารกรุงไทยแล้วก็ไม่ต้องไปยืนยันตัวตนใหม่นะคะ ขั้นตอนนี้สำหรับผู้ที่ไม่เคยมีแอปเป๋าตังและไม่เคยยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะคะ เมื่อเรายืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีแจ้งเตือนว่าเราผ่านได้รับสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ก็ให้เราสามารถใช้จ่ายเงินคนละครึ่งนี้ได้ที่ร้านค้าที่ร่วมโครงการนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมถึง 31 ธันวาคม 64 นะคะ แล้วก็ให้เราเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังนะคะ สามารถใช้จ่ายได้วันละ 150 บาทนะคะ ทางรัฐจะจ่ายให้ 150 บาทต่อวันนะคะ แล้วเราก็เติมเข้า 150 บาทต่อวันนะคะสำหรับการใช้จ่ายคนละครึ่งนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ถึงวันละ 150 นะคะ เราจะเติมเงินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เติมกี่บาทก็ได้นะคะ แต่เมื่อซื้อสินค้าแล้วนะคะ สมมุติว่าเราซื้อ 50 บาทนะคะ รัฐก็จะออกให้เรา 25 บาท แล้วก็จะเป็นเงินของเราเอง 25 บาทนะคะ ถ้าเกิดใช้ไม่ถึง 150 บาทต่อวันนะคะ ก็เงินนี้ก็จะไม่หายไปไหนนะคะ ก็จะสมทบในวันต่อไปนะคะ เราก็จะสามารถใช้จ่ายได้จนครบ 3,000 บาทนะคะ แต่ต้องใช้ให้หมดก่อนวันที่ 31 ธันวาคม 64 ถ้าใช้ไม่หมดก็จะถูกตัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ